สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้จะพามาขุดกะปู ขุดกะปูครับ กะปูนา ปูนา คุณแม่สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ได้เยอะหรือยังครับ
ได้พอแกงแล้ว
แกงแล้วเนาะ
จ้า
โอ้ นี่ครับ ปูนาครับ
มีแต่ตัวเล็กๆ
โอ้ ปูนา ปูครับผม
ไม่มีตัวใหญ่
บ้านเราครับ
บ้านนอก
นะครับ อยู่กับพี่สาวเลยครับผม มาขุดกะปู ตามท้องไร่ท้องนาครับ มีโอกาสมาส่งหลาน วันนี้มาเยี่ยม มาดูขุดกะปูครับ หารูยังไม่เจอ บรรยากาศบ้านเราครับ อยู่ลึกไหมครับ
อยู่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่แค่นั้นเอง
ตั้งหน้า
พอได้กินครับ พอได้กินเนี่ยกำลัง
ตั้งหน้าตั้งตาขุดนะครับ
ทอดก็อร่อย
ทอดก็อร่อยนะครับปูนา
ใส่ ตำใส่ส้มตำเนี่ยเฮ้ยสุดยอดเลยพ่อเอ้ย
นะครับ บัวเชษครับ อำเภอบัวเชษ ครับผม แรกๆที่ช่องพลายสมโชคได้ถ่ายนะครับ ก็ถ่ายที่อำเภอบัวเชษครับ อุดมสมบูรณ์ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ FC ดูนะครับวันนี้
ไม่ค่อยใหญ่
<laughs> มีโอกาสได้มาบัวเชษก็มาถ่ายกระปูครับกระปู ปูนาครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่นิลครับ ว่าตั้งแต่รักษามาก็ นี่นะครับ ลูกปู แต่รักษามาอาการแม่นิลเป็นยังไงบ้างครับ มีโอกาสได้มาก็จะมาถ่าย ไปดูแม่นิลกันนะครับ ครับ วันนี้ได้มาหาคุณแม่นิลนะครับ ครับ อำเภอบัวเชษครับ เป็นของแม่นิลคนเดียวครับ เชือกเดียวครับ วินตั้งกระโดดปูนะเหรอเนื้อแม่แก้วแม่น้าแก้วเลย
ฮะ
น้าแก้วไหมนะ นี่นะครับ คุณแม่นิล ตอนนี้ก็ ดวงตา ดีขึ้นบ้างหรือยังครับ
ดีแล้วครับหายแล้วครับ
ตาหายดีแล้วครับ มีโอกาสได้มาส่งหลานนะครับก็เลย แวะมาดูครับ แวะมาเยี่ยมคุณแม่นิลนะครับ ครับก็ได้มาส่งข่าวให้ FC ครับผม ได้รู้ว่า คุณแม่นิลนะครับ เป็นยังไงครับควานอาการเขาดีขึ้น
เขา
บ้างหรือยังครับ
ปกติทุกอย่างนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นพื้นที่กว้างครับผม แม่นิลเขาก็ได้พักผ่อนเต็มที่นะครับ วันนั้นก็สันนิษฐานว่า <laughs> น่าจะเป็น พักผ่อนน้อยเนาะ
ทำน้อยลง
ครับผมพักผ่อนน้อยแล้วเครียด
เครียด
<laughs> พักผ่อนน้อยแล้วเครียดทำให้คุณแม่นิลหงุดหงิดนะครับผมไม่
อันนี้ปกติทุกอย่างครับ
ครับ ตอนนี้ปกติทุกอย่างแล้ว
ตาทางอะไรนะ
เราเห็นคุณแม่นิล สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ดีใจครับผม สุขภาพร่างกายก็ แข็งแรงดีแล้วครับผมดวงตาก็ใสแจ๋วแล้วครับผม ก็ดีใจด้วยนะครับ กินเก่งครับผม เผอิญได้มาก็ตัดหญ้ามาฝากด้วยครับเป็นหญ้าเป็นอ้อยนิดหนึ่งครับผม แล้วก็จะตัดไปฝาก พลายสมโชคครับกับ สีโดวันดีนะครับ บ้านนะครับ มีโอกาสมาส่งหลาน
นี้อุดมสมบูรณ์ครับไม่กล้าให้กินเยอะ กินแต่อ้อยยอดอ้อยใบอ้อยต้นอ้อยไม่กล้าให้กินเยอะช่วงนี้
กินครับ ไม่กล้าให้กินเยอะครับผม กินเยอะๆเลยครับ จะได้อ้วนๆจะได้พักผ่อนเพียงพอครับ เนี่ยครับพื้นที่ รอบๆนะครับผมควานจะพาเดินดูนะครับ สระนี้ครับ สระ เป็นสระของชุมชนนะครับ ดูปลูกยาวมากเลยครับผม คุณแม่นิล เต็มเรียบ ลงเลยครับนี่ครับ สระของชุมชน พื้นที่กว้างครับ ปลูกที่ต้นไม้ มาแล้วครับมาตามแล้ว เดินตามแล้วครับ ไปไหน จะไปไหน ฮะ จะไปไหน นะครับกลัว ก็รอนะ ฮะ อะไร
ออนอยากได้อะไร
อยากได้อะไรครับ
ออนอยากได้อะไรไม่รู้
อ้อนอยากได้อะไรครับเห็นเดินมาก็เดินมาตามครับหอบหญ้ามากินด้วย เดินมาอยู่ใกล้ๆครับ ตามครับ แม่นิน เดินตามแล้วครับ รู้จักกันเหรอ เดินตามเนี่ย ฮะ <laughs>
ออนจะเอาอะไรเนี่ย
ครับด้วย อ้อนจะเอาอะไรครับผม เดินตามใหญ่เลยครับเอานิ่ง เออ อยากได้อะไรลูก ฮะคุณแม่อยากได้อะไร เนี่ย เดินตามใหญ่เลยครับ ไม่รู้อยากได้อะไรพี่กระต้มเอาใช้เอาอ้อยบนรถมาให้กินนะ
เดี๋ยวเย็นๆจะมาตัดให้ เย็นไม่ได้กลัวร้อนในครับ
เดินตาม ครับ เดินตามครับ
รอบนี้มีแต่อ้อยยอดอ้อย ไม่ให้ปลากินครับ
อ้อยมีแต่ยอดอ้อยครับเดินตามไม่รู้อยากได้อะไรครับ อยากกินอะไร ฮะ เนี่ยเดินตามครับ ตามลมแรงครับน้ำตาก็ยังไหลๆอยู่ครับ แรง ครับ มีข่าวสารมาฝาก FC เท่านี้ครับผมก็ น้องนินก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของ พี่เขยนะครับเป็น เจ้าของ เป็นบ้านเจ้าของนะครับอยู่บัวเชษครับผม บัวเชษครับนี่ครับเดินตามครับ ไม่รู้สงสัยอะไรครับ สงสัยอะไร ครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตกงานครับผม ตกงานมาอยู่บ้านก็
ตามยถากรรม
ยัง ตามยถากรรมนะครับ <laughs> ประคองไปก่อนครับผมต่างคนต่างลำบากค่าใช้จ่ายก็สูงครับผมก็ เครียดครับเครียดก็ไม่รู้ทำไงครับหาปลูกมันปลูกอ้อยปลูก เลี้ยงปูเลี้ยงปลา <laughs> ขุดปูขุดอะไรกินครับผม <laughs> คุณแม่นินจะนิสัยดีมากนะครับผม ก็ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับหรือว่าผ่านมาทางอำเภอบัวเชษนะครับ อยู่บ้านพรสุข นะครับก็แวะมาเยี่ยมหรือ หาอาหารหาอะไรมาฝากคุณแม่นินก็ได้นะครับผม อยู่ที่อำเภอบัวเชษครับ บอกที่ตั้งนะครับผม
อยู่กิโลเมตรที่10ประมาณ15
อยู่กิโลเมตรกับ15ครับผม
อยู่ใกล้ๆบ้านปราสาทอยู่ใกล้ๆปราสาทตะมอนครับ
ใกล้ๆปราสาทตะโมนนะครับ FC ท่านใดที่ผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมคุณแม่นินได้นะครับผม ครับใช้หางสะกิด
ก่อนถึงอำเภอบัวเชษประมาณ2 กิโลครับ
ก่อนถึงอำเภอบัวเชษประมาณ 12
ประมาณ2 กิโล
ประมาณ2 กิโลนะครับผม ก็ มาเยี่ยมมาหามาดูเนาะคุณแม่นินได้นะครับผม
เขตนี้มีเชือกเดียวครับ
เขตนี้มีเชือกเดียวครับผม <laughs> อยู่อำเภอบัวเชษมีเชือกเดียวครับ
ทางอำเภอมีเชือกเดียวครับ
<laughs> มีอยู่เชือกเดียว
แหวกแนวครับ
ครับ ครับ ก็ ฝาก FC ด้วยนะครับผมใครที่อยู่ใกล้ๆหรือผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมคุณแม่นิน บ้างก็ได้นะครับผม <laughs> ครับหาผลไม้หาอะไรมาฝากครับ ถ้าผ่านมาครับผม
กินต่อสั่งข้าวกับกินอ้อยอ้อยกินเยอะไม่ได้ก็ร้อนใน
<laughs>
กินต่อสั่งข้าวกินหญ้ากินอะไรตามทุ่งนาไปก่อน
ครับ ช่องพลายสมโชคก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวก็จะได้เดินทางกลับบ้าน นะครับ เพราะว่าพลายสมโชคไม่มี คนดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม สวัสดีครับ